สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง YouTube Apple Hnusiri นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่หัวป่า มาซื้อของฝากกัน
เคย เคยกระบี่
แกงได้น้ำพริกได้
เคยกระบี่
แกงได้น้ำพริกได้ ซึ่งซึ่งสาลา
เคยกลองอิน
มาดูกันดีกว่าวันนี้มีอะไรบ้าง
ร้อยยี่สิบ
มีน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลสด น้ำตาลแว่น
ทีมข่าวของเราเรากำลังติดตามกันอยู่เนี่ยนะครับผู้ชมฮะ เรื่องเกี่ยวกับกรณีการยิงกันในค่าย
น้ำตาลแว่น
แล้ววันนี้เอาจริงก็ต้องได้ข้อมูลอะไรหลายเรื่องเลยนะฮะ
น้ำตาลตะโนด
ย้อนกลับไปตอนที่เกิดเรื่องหลายท่านอาจจะจำได้เมื่อวานนี้
กะปิน้ำพริก เคยปลา พุงปลาช่อน ปลาดุกร้า ปลาสลิด ปลาดุกเด็ดเดียว กุ้งหวาน แล้วก็มีปลาดุกร้า
เรื่องที่ว่าทำไมหมวดบอลโดนยิงเนี่ยนะฮะ
ปลาดุกร้า
ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ลงพื้นที่เองเลยฮะเพื่อจะคลี่คลายคดีนี้พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์ครับ
ที่ขาดไม่ได้ต้องมีปลาหัวโมงด้วย
บอกนี้ก่อนนะฮะไปตามคดีนี้ด้วยตัวท่านเองเรียกประชุมชุดสืบสวน
นี่ปลาดุกนี่โหลดอะไรกันนี่ ดุกปลานี่ ปลาดุก
ปลาช่อนเด็ดเดียวนะคะ มี ปลาเล็กๆอีกหลายอย่างเลย ของฝากอร่อยทั้งที่นี่เลยค่ะ หัวป่าระโนดนะคะ สงขลา
เอาอะไรมั่งอ่ะ อืม ขวดปลานี่ด้วยนะ ไอ้ซี่ชมพูชมพูอะไรได้ปะ อะไรอ่ะเคย
คลิปนี้ต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ